สวัสดีครับลูกค้าครับสองชุดนี้ที่ลูกค้าเห็นที่ต้อยจัดใหม่นะ เป็นชุด สิบแปด นะ สิบแปด เสียงกลางสิบห้านิ้วแหลมจรวด เป็นโครงปั๊มนะลูกค้าเป็นโครงปั๊ม แต่ตัวนี้เฮียต้อยที่เฮียต้อยจัดใหม่เพราะว่า มันจะเป็น power mix นะ power mix ตัวนี้มัน สองพัน วัตต์นะมันขับ สิบแปด ก็เอาเอามาใช้ง่ายๆถ้าลูกค้า ชอบเพลงคาราโอเกะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยฮะไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่ไมค์ห้าไมค์หกไมค์เจ็ดไมค์แปดนะเล่นเล่นได้แปดไมค์นะถ้าลูกอันนี้ก็เลือกใช้ได้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้เป็น jack phone ก็ได้นะก็ลายใครลายมันอันนี้ก็พิเศษขึ้นมาจะมี อี คิว เชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าก็กดไปที่โหมดนี่เลยแล้วก็กดที่อักษรบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ร้องเพลงคาราโอเกะได้อันนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ต่อทีวีเอฟเฟกได้สิบหกโปรแกรมนะลูกค้าก็เลือกโปรแกรมเล่นได้เลยอันนี้ก็ตัว delay ลากเสียงตัวนี้เป็นเป็น gain ของเอฟเฟกนะทุกลายเหมือนกันหมดนะทุกลายทุกลายเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็นเบสเป็นกลางเป็นแหลมเป็น gain เป็น gain ของไมค์นะสไลด์ volume สไลด์ลูกค้าชอบเสียงดังมากลูกค้าก็ชอบเร่งก็เร่งเข้าไปเยอะๆถ้าถ้าเบาๆก็เร่งก็เร่งเบาๆตัวล่างสุดปุ่มนี้ก็เป็น balance ซ้ายฝานะ balance ซ้ายฝา แต่ปุ่มเขียวเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปใช้เพราะว่ามันเป็นงานพวก aux พวกหน้าเวทีเขาใช้กันนะก็ก็เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไว้ ชุดนี้เหมาะที่ที่เหมาะเหมาะนะก็คือทางมันเล่นง่ายฮะเหมาะเหมาะทางวัด หลวงพ่อวัดหรือว่าเปิดสบายๆแล้วก็ร้องเพลงคาราโอเกะแล้วก็ตามห้องพยายามเนี่ยต้อยพยายามจะจัดแบบให้เล่นง่ายๆ power mix ตัวเดียวจบนะฮะตัวนี้ สองพัน วัตต์นะ สองพัน วัตต์ก็เป็นสองคูณสอง โครงปั๊มก็ สิบแปด นิ้วแม่เหล็กก็ สองร้อยยี่สิบ พันวัตต์นะดอกพันวัตต์ของนากาชิ ก็เสียงกลางก็เป็น สี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์นะของนากาชิแม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ แหลมจรวดแม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันแหลมจรวดเนี่ยก็ สามร้อย วัตต์นะถ้าลูกค้าอยากไปตั้งเสาก็มีเสาตั้งให้ไปทั้งชุดนี้มีเยอะเลยนะ ทั้งสงทั้งสายทั้งสายพร้อมเปิดเลยนะลูกค้า วิธีการต่อนี่ก็คือลูกค้าก็ต่ออย่างนี้เลยเอ่อเป็นรู speakon เนี่ยจะมีตรงหลัง power นะจะมีพัดลมพัดลมดูดอากาศระบายความร้อนแล้วก็จะมีรู speakon เนี่ยสองรูนะสองรูเอาด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือเนี่ยกำหนดด้านซ้ายมือเอามาเป็นเสียงกลาง เอาเอามาทำกลางนะแล้วก็เอาสายกลางเนี่ยสายที่มีให้ไปเนี่ย เอามาพ่วงกันนะเอาตู้สองใบเนี่ย มาพ่วงกันมันลิงก์มาลิงก์กันอ่ะรูไหนก็ได้นะรูไหนก็ได้ลูกค้าระวังเรื่องริมนะเรื่องริมเพราะว่าบางทีชอบไปสลับริมอ่ะริมใหญ่ต้องอยู่บนนะอยู่ล่างเนี่ยรูนี้ก็ได้ ตู้เบสทำเหมือนกันเลยฮะทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกับตู้เสียงกลางอ่ะนะรูไหนก็ได้เอามาพ่วงกัน รูไหนก็ได้นะตู้เบสเหมือนกันเลย แล้วก็เราก็มาเข้าด้านฝามืออย่างรู speakon ตัวเมียที่ข้างหลัง power ด้านฝามือนะด้านนี้นะด้านนี้ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลย อันนี้ก็จะได้เป็นเบสแล้วฮะ นะก็ได้แล้วก็ต่อต่อง่ายๆบางคนก็ อยากได้ตู้สิบแปดถ้าลูกค้ามีตู้สิบแปดเนี่ยอยากได้แต่ก็ถ้าตู้สิบแปดถ้าเราไปจัดแบบเต็ม max เลยนะเต็มแบบออกงานต้องมี power สองตัวมี mix มี cross มีอะไรอยู่ในตู้ rack อีกมันก็ราคามันก็สูงเข้าไปใหญ่แต่ตัวนี้เราใช้แค่ตัวเดียวเป็น power mix ตัวเดียวฮะใช้ง่ายๆแล้วก็มีรับประกันเดียวใต้รับประกันทุกอย่างรับประกันหนึ่งปีสองชุดนี้นะเฉพาะสองชุดนี้นะ แต่ใช้ power mix ตัวเดียวกันนะถ้าลูกค้าชอบ บี วี กระแทกกระแทกกลางแจ้งลูกค้าก็ต้องเอาเป็นทรง บี วี แต่ลูกค้าเชื่อชอบอยากเอาไปร้องเพลง ก็ต้องเลือกเป็นออเดอร์หกอันนี้คือแนะนำนะแต่ลูกค้าต้องตัดสินใจเอง
ละเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินและตามธรรมะ นาคต้องลดลา จากข่าวครครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวสอมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน แบบองค์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยละเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยม
คือชุดเนี้ยลูกค้าจะได้เบส สองใบนะเบสสองใบสิบแปดของปั๊มนะแล้วก็เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์กลางหมูสองใบ ทุกอย่างพร้อมเลยนะทั้งเสาทั้งสายแล้วก็ power mix หนึ่งตัวนะหนึ่งตัว ชุดสองชุดเนี้ยพิเศษเฉพาะสองชุดนี้นะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้ามารับเองที่โรงงานก็มีส่วนลดสี่ร้อยนะลูกค้าลูกค้าจำแม่นๆนะเฉพาะ สองชุดนี้เท่านั้น เฉพาะสองสิบแปด ชุดที่มี power mix เท่านั้นนะ